สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth ครับผม วันนี้ Special Content Inside the Backrooms ครับ เราขอพาทุกคนย้อนกลับไปที่ The Backrooms Fandom กันบ้างครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยนิกมีอีกหนึ่งเลเวลที่น่าสนใจมากๆเลยครับ มารีวิวแล้วก็มาเล่าให้กับทุกคนฟังครับ ถ้าหากว่าใครที่ติดตามช่อง Nickymouth อยู่เนี่ย ทุกคนคงจะจำกันได้ใช่ไหมครับว่านิกเคยรีวิวเลเวลหนึ่งที่อันตรายมากๆ และคุณเนี่ยจำเป็นต้องวิ่งไปข้างหน้าเพื่อการรักษาชีวิตของตัวเองให้อยู่รอดครับ รู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าเลเวลนั้นเนี่ยก็คือ Run for your Life ครับ แต่ว่าในวันนี้เนี่ยเรามาพูดถึง sub level ของเลเวล Run for your Life กับเลเวลแปลกๆที่มีชื่อว่า exclamation mark dash exclamation mark และถ้าหากว่าทุกคนพร้อมแล้วก็ตั้งสติของคุณให้ดีครับ แล้วก็เข้าไปทำความรู้จักกับเลเวล exclamation mark dash exclamation mark กันได้เลยครับ Level exclamation mark dash exclamation mark หรือ Hotel Chase Survival Difficulty Class Variable อาจปลอดภัยหรืออันตรายก็ได้ สถานที่ไม่เสถียรเลย และ Entity มีหลากหลายชนิด เลเวลนี้เป็น sub level ของ Run for your Life ที่มีความแตกต่างออกไป จากโถงทางเดินสุดสยองขวัญที่มีความยาวถึง สิบ กิโลเมตรในเลเวล Run for your Life นี่คือ sub level ที่มีความแตกต่างในความเหมือน หรือถ้าให้พูดง่ายๆ exclamation mark dash exclamation mark เป็นภาคต่อของ Run for your Life ครับ เลเวลนี้เป็นโถงทางเดินยาวๆของโรงแรมที่มีสภาพทั่วไปเป็นสีแดง มันประกอบไปด้วยไฟสีแดงที่น่าขนลุก สัญญาณเตือนที่กระตุ้นโสตประสาท แล้วก็ประตูครับ ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าโถงทางเดินนี้มีความยาวเท่าไหร่ อาจเป็นเพราะว่าไม่มีใครสามารถวิ่งไปจนถึงสุดทางเดินได้ เพราะว่านักเดินทางอาจจะสามารถหาทางออกจากเลเวลนี้ก่อนที่จะเจอกับอะไรก็ตามที่รออยู่ที่จุดสิ้นสุดของทางเดินครับเมื่อเข้ามาในเลเวลนี้เนี่ยคุณจะเริ่มรู้สึกว่าสติของคุณนั้นจะเริ่มกระเจิดกระเจิง สถานที่ที่น่าขนลุกแห่งนี้นั้นสร้างความหวาดกลัวแล้วก็ความตื่นเต้นได้อย่างไม่น่าเชื่อ และมันก็คงจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับ ถ้าหากว่าคุณมีน้ำอัลมอนด์มาด้วย เพราะว่ามันจะช่วยทำให้คุณนั้นกลับมาโฟกัสมากขึ้นครับ แต่ถ้าหากว่าคุณไม่มีน้ำอัลมอนด์คุณจะเริ่มสูญเสียสติสัมปชัญญะไปทีละน้อย แล้วก็เริ่มมองเห็นกลุ่มของสิ่งมีชีวิตหรือว่า entity ที่น่ากลัวครับ อาจจะเป็น Dead Moth Hound หรือว่า Rapid พร้อมทั้งสิ่งมีชีวิตที่คุณไม่รู้จัก คุณจะต้องวิ่งครับเพื่อหนีจากการไล่ล่า เพราะว่าพวกมันจะวิ่งตามหลังคุณด้วยความเร็วสูง ฟังดูแล้วเนี่ยอาจจะไม่ต่างจาก Level Run for Your Life Level หลักของมัน แต่ก็มีบางสิ่งบางอย่างครับที่ทำให้มันนั้นดูแตกต่างออกไป นั่นก็คือ ตลอดระยะทาง สองถึงสาม ไมล์ในโถงทางเดินนี้ คุณจะเห็นประตู สองถึงสาม บานที่เปิดอยู่ด้านข้างครับ ในประตูแต่ละบานนั้นสามารถนำพาคุณไปยังเลเวลอื่นๆได้แบบสุ่ม แต่ก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยครับ เพราะว่าเลเวลส่วนใหญ่นั้นเป็นเลเวลที่อันตรายแล้วก็ไม่ปลอดภัยครับ เช่นเลเวลสามหรือว่าเลเวลหก นอกจากนี้ครับ บางประตูเนี่ยยังสามารถส่งคุณกลับไปที่เลเวล exclamation หรือว่า Run for your life อีกรอบหนึ่งครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าคุณวิ่งหนี Entity เข้าไปยังประตูที่ส่งคุณไปวิ่งหนี Entity อีกรอบ ดังนั้นครับ การเข้าไปในประตูด้านข้างจึงเป็นสิ่งที่ไม่แนะนำครับ นอกจากนี้ครับ ใน Level exclamation mark dash exclamation mark เส้นทางการวิ่งก็ไม่ได้ราบรื่นนัก บนทางเดินเนี่ยเต็มไปด้วยน้ำยาบนพรมที่มีพิษ แล้วก็แอ่งน้ำ Liquid Pain ที่มันสามารถสร้างความเจ็บปวดให้กับคุณถ้าหากว่าคุณวิ่งไปแล้วก็รองเท้าหลุด แล้วก็ต้องวิ่งด้วยเท้าเปล่าครับ เพราะถ้าหากว่าฝ่าเท้าของคุณสัมผัสกับ Liquid Pain คุณจะพบกับชะตากรรมที่เลวร้ายตามมาครับ และขอเตือนว่าไม่ว่าคุณจะรู้สึกหิวกระหายน้ำจากการวิ่งที่ยาวนานแค่ไหน อย่าดื่มน้ำในเลเวลนี้เด็ดขาด เพราะว่ามันเป็นน้ำที่เจือปนไปด้วยสารพิษครับ แต่ถ้าหากว่าคุณพลาดดื่มไปแล้วเนี่ย สิ่งที่จะช่วยคุณได้นั่นก็คือ ให้คุณรีบหาประตูที่นำคุณไปสู่ Blue Hallway เพราะว่าในนั้นเนี่ยมันจะมีสิ่งของจำเป็นที่จะช่วยเหลือคุณได้ในสถานการณ์ที่เลวร้ายแบบนี้ครับ The Blue Hallways คือจุด checkpoint หรือว่าถ้าจะให้อธิบายง่ายๆ มันคือบริเวณที่ปลอดภัยที่สุดใน Sub Level exclamation mark dash exclamation mark เส้นทางแห่งนี้นั้นเต็มไปด้วยแสงสีฟ้า ที่มาพร้อมกับน้ำอัลมอนด์ Energy Bar แล้วก็น้ำดื่มครับ ดังนั้นเนี่ย Blue Hallways จึงเป็นสถานที่ที่ดีที่คุณจะหยุดพัก แล้วก็เก็บเกี่ยวเอาของใช้จำเป็นไปให้มากที่สุดเท่าที่คุณต้องการ ประตูแห่งนี้เนี่ยมันจะปรากฏขึ้นในทุกๆ สี่จุดห้า ไมล์ของโถงทางเดินในเลเวล exclamation mark dash exclamation mark เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเห็นประตูแห่งนี้ปรากฏขึ้น ให้รีบมาที่นี่ครับ ก่อนที่ประตูจะหายไป เพราะถ้าคุณพลาดเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆครับ เพราะว่านอกจากจะมีสิ่งของจำเป็นที่อยู่ในที่แห่งนี้แล้วเนี่ยยังเชื่อกันว่ายังจะมีประตูที่สามารถพาคุณออกจากเลเวลนี้ได้อย่างปลอดภัยครับ เพราะถ้าหากว่าคุณเดินต่อไปให้ไกลพอ คุณจะพบกับประตูที่มีชื่อว่า The Blue Exit จะมีบันไดที่ทอดยาวลงไปสู่ประตูนี้ครับ จากเส้นทางเดินของ Blue Hallway และเมื่อคุณเปิดประตูออกไปครับ คุณก็จะพบกับเลเวลอื่นที่ปลอดภัยแบบสุ่มครับ มาดู Entity กันบ้างครับ หลังจากที่คุณหลุดมายัง Level exclamation mark dash exclamation mark และก็เริ่มสติหลุด คุณจะเริ่มมองเห็น Entity ที่พร้อมจะไล่ล่าคุณปรากฏอยู่ด้านหลัง เราสามารถบอกได้ว่ามันเป็น Entity ที่เราไม่รู้จักครับ แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมด เพราะว่าบางตัวนั้นอาจจะเป็น Entity ที่เรารู้จักนั่นแหละ แต่ว่ามันอยู่ในเวอร์ชั่นที่แตกต่างออกไป นอกจากนั้นเนี่ยก็จะเป็น entity ที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีครับ เช่น Dead Moth House Rapids แล้วก็อาจจะมีของเหลวที่เหนียวข้นอยู่บนพื้นครับ และถ้าหากว่าคุณเผลอเหยียบเนี่ย ก็อย่างที่บอกมันจะสร้างความเจ็บปวดให้กับคุณได้เช่นกัน มาดูกลุ่มผู้อยู่อาศัยในเลเวลนี้กันบ้างครับ ในเลเวลนี้มีค่ายหรือว่าด่านของผู้อยู่อาศัยที่มีชื่อว่า Sapphire เราไม่มีข้อมูลของพวกเขามากนักครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นฝ่ายไหนกันแน่ แต่เท่าที่รู้เนี่ยพวกเขามีสมาชิกทั้งหมดจำนวน สามสิบ คน มีกิจกรรมการซื้อขายแลกเปลี่ยน และพวกเขาเนี่ยก็สามารถช่วยให้นักเดินทางออกจากเลเวล exclamation mark dash exclamation mark ได้ แต่ว่าพวกเขาจะไม่ให้คุณรวมกลุ่มกับพวกเขาครับ แล้วก็ด่านของ Sapphire นั้นก็ตั้งอยู่ในพื้นที่ของ Blue Hallways และนอกจากนี้ครับก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่มีชื่อว่า Backroom Expeditionist กลุ่มกลุ่มนี้เนี่ยมีสมาชิกจำนวนทั้งหมดประมาณ ห้าถึงสิบ คน พวกเขาให้ความช่วยเหลือนักเดินทางหรือว่าคนพเนจรเป็นอย่างดีครับ และที่สำคัญครับ พวกเขาก็เปิดรับสมาชิกเข้ากลุ่มด้วยความเต็มใจเช่นกัน มาที่การเข้าออกของ sub level นี้ครับ การเข้าสู่พื้นที่ของเลเวลนี้เนี่ยมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าหากว่าคุณ no clip จากเลเวลสอง หรือว่าคุณอาจใช้ประตูที่อยู่ในเลเวลหลักของมันครับ นั่นก็คือเลเวล Run for your Life นอกจากนี้ครับอีกหนึ่งวิธีนั่นก็คือการ no clip ผ่านประตูสนิมสีแดงที่อยู่ในเลเวลลบหนึ่งส่วนการออกจากเลเวลนี้เนี่ยเชื่อว่าถ้าหากว่าคุณวิ่งไปเรื่อยๆบนเส้นทางในระยะประมาณ หก ไมล์จากจุดเริ่มต้น คุณจะพบกับประตูที่พาคุณออกไปยังเลเวลอื่นแบบสุ่ม หรือว่าวิ่งต่อไปในระยะทางประมาณ เจ็ดจุดห้า ไมล์ คุณจะพบกับประตูที่นำคุณไปสู่ Blue Hallways แล้วมันก็จะมี Blue Exit อยู่ในนั้นครับ เชื่อกันว่าถ้าหากว่าคุณวิ่งไปจนสุดทางเดินของ Blue Hallways โดยที่ไม่แน่ใจว่าระยะทางเท่าไหร่ คุณจะพบกับประตูแล้วก็บันไดที่นำคุณไปสู่ The Promised Land ซึ่งเชื่อกันว่ามีทางออกมาสู่ Front Room หรือว่าโลกปกติของพวกเราครับ เรามาสรุปกันอย่างรวดเร็วครับ Sub Level exclamation mark dash exclamation mark เน้นย้ำเรื่องการมีสติ ในโถงทางเดินสีแดงนี้อาจจะต่างจากเลเวลหลัก Run for your Life ที่คุณต้องวิ่งไปบนเส้นทางเพื่อรักษาชีวิตของคุณ แต่สำหรับ Level exclamation mark dash exclamation mark คุณอาจจะต้องวิ่งเพื่อรักษาสติแล้วก็จิตวิญญาณครับ อาทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับกับ sub level ที่น่าสนใจมากๆในวิกิแฟนดอมครับ จากการวิ่งเพื่อรักษาชีวิตรอดเป็นการวิ่งเพื่อรักษาสติสัมปชัญญะของตัวเอง ไม่ว่าจะ Level Run for your Life หรือว่า Level exclamation mark dash exclamation mark ทั้งสองเลเวลนี้เนี่ยอันตรายมากๆเลยครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบเลเวลนี้หรือว่าวิดีโอนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ และนอกจากเรื่องราวของ The Backrooms แล้วเนี่ย Nickymouth ยังคงมีเรื่องราวที่ลึกลับสยองขวัญแล้วก็น่าสนใจอีกมากมายหลายเรื่องเลยครับ ซึ่งน้องๆเนี่ยสามารถไปเลือกชมกันได้ตาม playlist เลยครับสำหรับในวันนี้เนี่ยนิกเราก็ Inside the Backrooms คงต้องขอลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ Nickymouth Family ทุกคนครับ ในขณะนี้ช่อง Nickymouth ของเราก็ได้เปิดช่องทางการสนับสนุนช่อง ด้วยการสมัครเป็น วี ไอ พี Member ซึ่งเพื่อนๆกับน้องๆเนี่ยสามารถสมัครเข้ามาได้ด้วยการเป็น Member รายเดือน เดือนละ ห้าสิบ บาท โดยที่เพื่อนๆกับน้องๆที่เป็น วี ไอ พี ก็จะได้รับสิทธิพิเศษ นั่นก็คือป้ายแสดงตัวตนซึ่งเป็นโลโก้ Nickymouth Devil ซึ่งจะบอกตัวตนของเพื่อนๆในการเข้ามาแชทสด หรือว่าแสดงความคิดเห็นในช่อง Nickymouth ครับ โดยป้ายนี้ก็จะมีระดับเป็น rank ครับ โดยเริ่มต้นตั้งแต่สีขาวสำหรับผู้ที่เป็น New วี ไอ พี สีแดงสำหรับ วี ไอ พี หนึ่ง เดือนขึ้นไป สีน้ำเงินสำหรับ สอง เดือนครับ สีเขียว หก เดือน ซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆกับน้องๆได้ป้ายสีเขียวนี้เนี่ย ก็จะมีของที่ระลึกจากทางช่อง Nickymouth ส่งไปให้ถึงที่บ้านครับ ถัดมาเป็นป้ายสีม่วงเหลืองครับ ซึ่งแสดงว่าเพื่อนๆกับน้องๆนั้นเป็น วี ไอ พี กับช่องของเราครบ หนึ่ง ปี ส่วนสุดท้ายครับคือป้าย วี วี ไอ พี ที่มีมงกุฎนี้ แสดงว่าเป็น วี ไอ พี ของช่องเรามาครบ ยี่สิบสี่ เดือนหรือว่า สอง ปีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าใครที่อยากจะสนับสนุนช่องของเราก็อยากให้มาสมัครกันครับ เพราะจะได้เป็นการแสดงตัวตนว่าคุณคือผู้สนับสนุนช่องแล้วก็เป็น วี ไอ พี ของช่องของเราครับ ส่วนสิทธิพิเศษอื่นๆเนี่ยก็อาจจะมีการเพิ่มเข้ามาในอนาคต ซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆกับน้องๆสนใจเนี่ยก็สามารถคลิกเข้าไปดูเงื่อนไขแล้วก็สิทธิพิเศษได้ที่คำว่าสมัคร ซึ่งอยู่ข้างปุ่มติดตามของช่องของเราครับ ยังไงก็ตามนี้ก็ต้องขอฝากระบบ วี ไอ พี กับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ